สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของสมบัติลับกัปตันเลอวาสนะครับก็คือเรื่องของคำสาปที่ติดตามผู้ที่กำลังตามหาสมบัตินั้นอยู่ครับ มีคนบอกว่าใครก็ตามที่พยายามตามหาสมบัติของกัปตันเลอวาสจะไม่มีวันได้กลับมา รหัสลับของกัปตันเลอวาสกลายเป็นตำนานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ลึกลับขึ้นไปอีกก็คือ ผู้ที่พยายามจะหาสมบัตินั้นครับ ที่ยังไม่เคยมีใครได้กลับมาเล่าเรื่องนี้เลยครับ เคสแรกนะครับ เป็นเคสของเรจินัล เฮอร์เบิร์ต ครูซครับ ในช่วงปี 1940 นะครับ มีชายชาวอังกฤษชื่อว่าเรจินัล เฮอร์เบิร์ต ครูซครับ เขาอ้างว่าเขาได้รับรหัสจากต้นตระกูลของเขาเองครับ และเชื่อว่าสมบัติของกัปตันเลอวาสถูกฝังไว้ในเกาะมาเฮครับ ที่อยู่ละแวกของหมู่เกาะเซเซลนั่นแหละครับ เขาเดินทางไปที่นั่นหลายครั้งนะครับ จ้างคนในท้องถิ่นมาช่วยกันขุด จนเริ่มมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นครับ คนงานที่ไปช่วยเขาเริ่มที่จะล้มป่วยลงอย่างเฉียบพลันครับ อุปกรณ์ในการขุดค้นพังไปโดยไม่ทราบสาเหตุ และสุดท้ายครับ เรือของเรจินัล เฮอร์เบิร์ต ครูซหายไปกับทะเล และไม่มีใครได้พบเห็นกับเรจินัล เฮอร์เบิร์ต ครูซอีกเลย อีกเคสหนึ่งเป็นเคสของฟรองซัวโรเกตครับ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสครับ เขาเชื่อว่าสมบัติเนี่ยถูกฝังไว้ใต้โบสถ์เก่าในย่านลับของเซเซลครับ เขาได้ทำการเจาะผนังโบสถ์ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ และสัญญาว่าจะกลับมาซ่อมแซมโบสถ์นี้ และเอาเรื่องเล่าว่าเขาได้เจอสมบัติเนี่ยมาเล่าให้ฟัง แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่มีใครสามารถติดต่อกับตัวของฟรองซัวโลเกตได้เลยครับ แฟ้มข้อมูลของตัวเขาก็หายไปจากห้องสมุดด้วย และที่สำคัญคือ ชื่อของเขาเนี่ยถูกลบออกจากรายชื่อของนักวิจัยในมหาวิทยาลัยที่เขาได้สังกัดอยู่ด้วยครับ โดยคนท้องถิ่นที่เซเซลนะครับได้มีการพูดถึงเรื่องของสมบัติลับของกัปตันเลอวาสเอาไว้นะครับว่าใครที่พยายามจะมาหาสมบัติของกัปตันเลอวาสเนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าของมันครับ พวกเขาเรียกที่นั่นว่า The Island That Don't Give Back หรือเกาะที่ไม่มีวันหวนกลับ หลายคนยังเชื่อนะครับว่าสมบัติของกัปตันเลอวาสเนี่ยมีอยู่จริง ทั้งทองคำเพชรพลอย ทรัพย์สินล้ำค่าที่ปล้นมาจากเรือของโปรตุเกสในช่วงปี 1721 นะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดนะครับ ระยะเวลากว่า 300 ปีนะครับที่ชื่อของกัปตันโอลิเวียเลอวาสยังคงหลอกหลอนนักล่าสมบัติทั่วโลก นักประวัติศาสตร์บางคนนะครับเชื่อว่าสิ่งที่กัปตันเลอวาสทิ้งเอาไว้เนี่ยอาจไม่ใช่สมบัติจริงๆครับแต่เป็นกับดักที่ออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อให้ใครก็ตามที่อยากตามหาสมบัตินั้น ต้องเดินตามรอยของเขา และกลายเป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องเล่าของตำนานสมบัติกัปตันเลอวาสครับ